หลังที่สาม จะได้สักตัวไหมนี่ ดูท่าแล้วนี่ โอ้โดน โดนครับ โอ้ สองตัว สองตัวเบลอ ว้าว โดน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  เห็นไหมพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนเช้าๆนะครับ กลับมาไต่อีกแล้วพี่น้อง ก็สิมาหา ปลูกยางหน้าแล้วก็ ปลูกปาล์มนะครับผม ซอยหนาเนาะนะฮะ กลับไปบ้านสองอาทิตย์ก็ ไปบ้านแหพี่น้อง กับพ่อไดอยู่ครับ กับพ่อไดอยู่เนาะ มันบ่มีเวลาถ่ายครับไปบ้าน นะครับ ที่ว่าหายไปนำบ่ได้ลงคลิปนั่นฝนตกตลอดเลยครับผม ฝนตกตลอดเลยนะครับ มานี่ ยาน ยานกล้องเปียกยานโทรศัพท์เปียกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ อ่ะ มาฮอดนี่กับฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายอีกคือเก่าครับผม เพราะหยัง ยานเปียกคือเก่านะครับไปจับกบพี่น้อง อ้าออนซ่อนกบคัก ขั้นบ่ค่านอนรับเมื่อคืนนี่บอก จังเลยครับ เมื่อยครับมาฮอดแล้วก็ กินข้าวแล้วก็ไปจับได้ ง่ายหนึ่งเนาะกบกำลังขี่โคมนะครับ ก็เลย เอาพอได้กิน นะครับผม พอได้กินสักก่อนนะครับ เอาเนาะพี่น้อง สิพาไปเบิง ปลาไหลมาฮอดแล้วก็ไปดักปลาไหลไว้เลยนะครับ มาถึงก็ไปดักปลาไหลไว้เลยนะครับผม พาพี่น้องไปหาเบิงปลาไหล นะครับ แล้วไว้เจ็ดแปดหลังคือเก่าครับ ไปครับผม ไปฮอด รอติดตามกันนะครับผม รอติดตาม ว่ามันจะถือแก๊กโตบ่นะครับ ไปลุ้นน้ำกันครับผม ครับพี่น้องผม มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสวน สวนลองกองสวน ไอ้นี่แล้วมันเป็นคลองน้ำพี่น้อง นะครับ ผมก็ใส่ไว้ในคลองนี่ครับนี่ ใส่ไว้ในนี่แหละ นะฮะ เอาไปเบิ่งกันเลย ไปลุ้นนำกันว่ามันสิถืกจักโตบ่นะครับ นี่พี่น้อง เบิ่งหลังแรกกันก่อนพี่น้องครับผม ดูหลังแรกกันก่อน จะมีตัวหรือเปล่า มีตัวบ้างไหมนะครับ ครับ ใช่ละ ไม่มีสักตัว โอ้ มันฟู่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนมันฟู่ครับ เขามีกับใส่ไว้นี่นะครับ ใส่ไว้นี่อะ จะค่อยมาเก็บนะครับผม หลังที่สอง มีตัวไหม มีตัวหรือเปล่า ไม่มีตัวเหมือนเดิม ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ หลังที่สาม จะได้สักตัวไหมนี่ ดูท่าแล้วนี่ โอ้ โดน โดนครับ โอ้ สองตัว สองตัวเบ้อเร่อ ว้าว โดน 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 เห็นไหมพี่น้อง โอ้ สวยเลย ใสสวยเลยนะครับ เอาไว้นี่ก่อน หลังบ่ถืกผมก็สิเอาไว้หั่นก่อนนะครับ ไปดูหลังต่อไปกัน เหลือแต่หลังมันถืกเนาะพี่น้องเนาะ หลังบ่ถืกก็ใส่ไว้หั่นนะครับ จั่งค่อยเอาเหยื่อมาเปลี่ยนใส่ใหม่นะฮะ หลังนี้เป็นไง หลังนี้น่าโดนนะ หลังนี้ไม่ต้องถือใช่ไหมครับพี่น้อง ดูก่อน บ่โดนครับ บ่โดนกับใส่ไปไหมพี่น้อง ใส่ไปนี้ เอาไปเฉพาะหลังที่มันโดนนะครับ นี่พี่น้องผม ไก่ป่า ไก่ป่าเคลียร์เต็มเลยแถวนี้ เดี๋ยวมีโอกาสครับ มีโอกาสจัดไก่ป่าครับผม ลองกองในต้นกันยังยั่งอยู่ครับ พอได้กิน นึกว่าจะสีบ่ยัง นะครับ นี่ฮะ ลองกล้อง ยังพอได้กินอยู่ ไปครับ ลุ้นปลาไหลกัน ลุ้นปลาไหลกันต่อไป ได้มาสองแต้มแล้วพี่น้องครับผม สองแต้มใหญ่ๆ เหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่หลังจะเป็นยังไง โอ้ สุดยอดอยู่เด้นี่ ไปครับ นี่หลังหนึ่งพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่โดน ไม่โดนก็ใส่ไว้นี้ครับ ไม่โดนใส่ไว้นี้ ทางนี้ มีฟองอากาศขึ้นแป๊ดๆลุ้นไปด้วยกัน บ่โดนครับ ใส่ไว้ นี่จะได้สองแต้มนี่บ่ แต่หลังอะ หลังนี้นะครับ โอ้เสียงอึ่งเผาพี่น้อง เอา โดน สอง สองแต้มพี่น้อง สองหรือสามสาม สามแต้มพี่น้องผม เอา สามแต้มแบบนี้เก็บครับเก็บเก็บ เก็บเก็บ อ่า เนี่ย เอา หาแต้มแล้วพี่น้อง ไปต่ออีกลูกสุดท้าย โอ้ ลูกสุดท้ายเป็นยังไง นะครับ ลูกสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง ลูกสุดท้ายว่ามีแต้มครับผม ว่ามีแต้มเนี่ยคือเบิดอะ ขาดติ โอ้ ขาดดีลีพี่น้องนั่น เนี่ยเบิดเลย นะครับ โอ้ขาดดีลี อืม พูดนะ ตัวใหญ่สันแนวนี่ ไป โอ้ย น่าเสียดาย ขาดเปลี่ยนครับ ผมจะเอาหลังนั่นมาใส่หนีพี่น้อง ผมจะเอาหลังหัวปลานี่ไปใส่ หมองหัน นี่ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่น้องก่อน อู้ตาเสียดายพี่น้องเลย ขั้นบอกขานี้มีแต้มอีก ผมว่าอายุมันจมๆนะ นี่ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวไป หาหน่วยบอขาดมาใส่ไหมพี่น้อง เอา หาแต้มจุกๆคุณ นะครับ สุดยอดหลาย คุณ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอติดตามก่อนตอนเทเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมผลประกอบการที่ได้ สำหรับเช้านี้นะครับ กับกบอีกหาตัวบริหารขาพี่น้องบ่ทายให้เบิ่งดอกนะครับ เดี๋ยวมันจะกระโดดออก <laughs> ผลงานที่ได้นะครับ เอาสำนีพ่อได้แกงครัวแล้วพี่น้อง ครับเนาะพี่น้องเนาะ หาแต้มมันมานครับผม อุ้ยเสียดาย ขั้นหลอบบ่แตกพี่น้อง นะครับ ผมว่าได้เพิ่มแน่นอนพี่น้อง นะฮะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนละครับ รอรุ่นซุ่มที่เหลือไปน้ำกันนะครับแล้วก็สิมื้อแลงก็สิเอาไปใส่เพิ่มนะครับ จะเอาไปดักเพิ่มก่อนนะครับ เจอไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ อี พี นี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนแหละ นะฮะ ไปที่ คันมักกะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับนะ นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวสิฮอด พันซับนี่ <laughs> เอาสู้กันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยครับเด้อ สำหรับ อี พี นี้ผมก็จิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม